อร่อยค่ะทุกคน มาดูวิธีทำกันเลย วันนี้นะทุกคน ยายจะผัดพริก ยายจะเรียกพริก อันนี้ก็คือมีพริกกระเทียมแล้วก็เกลือ หน่อไม้ดองผัดพริกเกลือนะคะ มาดูการวิธีทำของยาย เปิดไฟ ใส่น้ำมัน อันนี้ก็คือพริกกระเทียมเกลือ ผัดให้หอม หน่อไม้ หน่อไม้ดองธรรมชาตินะ หอมอร่อย ผัดพริกให้หอม อร่อยมากๆเลย ลองทำกินดูนะเพื่อนๆ ใครกินแล้วก็จะติดใจ เสร็จแล้วยายก็จะเอาหมูที่หั่นไว้ใส่ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันความหอมของพริกกระเทียม แล้วก็เกลือจะช่วยให้หมูมีกลิ่นหอมและไม่จืด แล้วยายก็จะใส่น้ำล้างครกลงไป ความฉุนของพริก เดี๋ยวรอให้เดือดก่อน แล้วยายถึงจะเอาหน่อไม้เปรี้ยวลงใส่ลงไป อันนี้ยายคั้นเกลือสองรอบนะ แล้วก็ล้างน้ำเปล่าสามรอบ ล้างหน่อไม้ถ้าจะไม่ให้จืดมาก เราไม่ต้องไปต้ม คั้นเกลือ คั้น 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 แล้วล้างทิ้งรอบหนึ่ง แล้วก็คั้นเอาเกลือเทลงไปแล้วก็บีบ บีบ บีบ คั้นเหมือนคั้นมะพร้าวอ่ะ แล้วก็เททิ้งไปแล้วล้างน้ำเปล่าอีกสามรอบ ตอนนี้ก็จะอร่อยเวอร์วังอลังการ ยายก็จะใส่ หน่อไม้ลงไป <coughs> ฉุน ฉุนพริกกระเทียม เอาสารพีตัก ตักพริกแล้วก็เลยเอามาผัดเลยไม่ใช้ตะหลิวเลยวันนี้ ยายก็จะเริ่มเริ่มปรุงแล้วนะทุกคน ซอส ยายยังไม่ใส่น้ำปลานะเพราะว่าเมื่อกี้ยายใส่เกลือไปในพริกแล้ว แล้วยายก็ใส่น้ำตาล แล้วยายก็ใส่ผงชูรส อร่อยแล้วทุกคนเดี๋ยวรอสุกก่อน แล้วยายก็จะใส่ผิวมะกรูดเอ้ยใบมะกรูดลงไปเลยเนาะมันจะได้หอมหอม เหมือนผัดพริกเหลืองอะทุกคน ผัดพริกเหลือง จะอร่อย แต่นี่พริกเหลืองไม่มียายก็เลยใช้พริกจินดาแทน คิดกับข้าวอะไรไม่ออกนะเพื่อนๆมาดูยายยัยเทืองสตอรี่แล้วก็ ของในตู้เย็นเอามาพลิกแพลงดัดแปลงทำกับข้าวกินนะ ไม่ต้องรอให้ครบเครื่อง ทำเองปรุงเองอร่อยเองกินได้ทุกอย่างเชื่อยาย ยายก็จะเพิ่มความนัวด้วยหอยนางเอ่อ ซอสหอยนางรม เผ็ดนะทุกคนเห็นสีจืดๆอย่างเงี้ยแต่เผ็ดนะคะ เผ็ดพริกขี้หนู นัวขึ้นมาเลยทีเดียวอร่อยอร่อย เพิ่มสีสันด้วยพริกโรยหน้า เสร็จปิดไฟได้ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ ผัดพริกเกลือหน่อไม้ดองของยาย